ทำเครื่องแกงส้ม วันนี้มีแกงส้มนะครับ ตอนนี้เตรียมเครื่องแกงก่อนนะครับทำเครื่องแกงก่อน ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับผม กรองเอาน้ำมะขามเปียกใส่ลงไป นะครับ
ก็ปิดฝาปล่อยให้เดือด
ครับ ครับ แล้วก็ปิดฝาปล่อยให้เดือดก่อน ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ เครื่องแกงนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำมะขามแล้วก็ต้มพอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงลงไป ครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ล้างครกลงไปด้วยเพื่อความอร่อย
นั่ง
แน่ ครับ เสร็จแล้วก็ใส่มะละกอลงไปนะครับ เคี่ยวมะละกอก่อนเพราะว่ามะละกอจะสุกช้านะครับ ก็ใส่มะละกอก่อน นะครับ ใส่มะละกอก่อน แล้วก็เคี่ยวมะละกอให้สุกก่อน แล้วค่อย เติมผักอย่างอื่นลงไปนะครับ ครับเช็คดูอีกทีก็เดือดได้ที่แล้วนะครับมะละกอใกล้จะสุกแล้ว เราก็ เตรียมผักส่วนที่ เตรียมไว้นะครับ เติมลงไปนะครับ แกงส้มนะครับ ผักรวมนะครับ นี่เขาเรียกแกงส้มผักรวมมิตรนะครับผม มีมะละกอ มีกวางตุ้ง มีกะหล่ำนะครับ เติมสีสันเข้าไป นะครับ แล้วก็น่าทานเห็นไหมครับ นี่คือแกงส้ม รสจัดจ้านนี่ครับ